อ่ะวันนี้เป็นยังไงเปิดตัวแล้ว
ครับผมก็เปิดตัวหนังนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับ ก็จะเข้าฉายวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์เลยครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ครับ ทั้งแบบ Soundtrack เลยแล้วก็พากย์ไทยเลยครับ
วันนี้ก็เฉลยเนาะว่าโฟร์ทพากย์เป็นใครใช่ปะ
เลยได้ครับ ก็พากย์เป็นตัวละครลับ
อ่าเอ้ยนี่คือเฉลยแล้วเนาะ
ใช่ ก็อยากให้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนในเรื่อง แต่ว่าเดายากนิดนึง ถ้าใบ้นะก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวน้องกอร์ดอน
อ่า
เออ ไม่รู้ว่าตัวไหน
แสดงว่ายังมีมากกว่านี้อีกเหรอ
อะไรนะครับ
เขายังมีมากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหม
มีหลายตัวละครอยู่แล้วครับ ใช่
อ่า
เป็นครั้งแรกของโฟร์ทเลยสำหรับการพากย์
อ่า
ใช่ ครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้พากย์เป็นแบบของดิสนีย์ด้วยครับดิสนีย์พิกซาร์ด้วยก็เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลผมมากครับ
อืม
ก็
อืม
ก็สนุกมากแล้วก็อ่าประทับใจมากในในการพากย์ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นงานใหม่ๆ ที่เราเออเราไม่เคยลองทำแล้ว เราลองได้เป็นเป็นตัวละคร แต่ว่าเป็นการ์ตูน
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราเองเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสนุกมากครับ
อันนี้เคยเป็นอีกหนึ่งความฝันของโฟร์ท
ก็ก็เคยดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่า เออ เราก็อยากทำตรงเนี้ย แต่ว่าคนก็จะผมผมพูดไม่ค่อยชัดไง
อืม
เออ แล้วเขาจะบอกว่าพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด แล้วก็พอได้มาพากย์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าต้องเรียน แล้วก็พอเรียนปุ๊บก็ฝึกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครนั้นก็เป็นตัวละครที่ผมจะชอบ แล้วก็จะจำไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
ยากไหม
อะไรครับ
ยากไหมตอนเราได้ภาคครั้งแรก
ยาก ก็จะว่ายากก็ยาก แต่ว่ารู้สึกว่าสนุกมากครับ เพราะว่าเสียงที่ผมพากย์ลงไปในหนังที่พากย์ไทยที่กำลังจะได้ยินนะทุกคนกำลังจะได้ยิน ก็คือไม่ใช่เสียงผมเลย เป็นเสียงใครก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าผมพากย์
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าตรงไหนคือเสียงโฟร์ทอะ
ลองจับเอาไม่น่ารู้
อ้าว
อ่า
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าจนจบแล้วกลับมาแฟนๆก็มาถามเอ๊ะตรงไหนนะ <laughs> ทำไงอะ
ไม่เป็นไรก็ต้องดูอีกรอบไง
เออ
นะต้องดูหลายๆรอบจนกว่าจะรู้
เออ
แล้วอย่างครั้งแรกที่เรารู้เลยว่าเอ้ยเราจะได้พากย์ตัวการ์ตูนเนี้ยมันมันรู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจครับ ก็พยายามตอนแรกคิวเหมือนจะยากหายากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามหาคิวให้ตรงกับทางทีมดิสนีย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลงานภาคอันนี้ครับ
ถ้าเทียบระหว่างแสดงกับพากย์เอออะไรมันยากง่ายกว่ากัน
เออกับภาค
พากย์ยากมากนะผมพากย์เสร็จผมไม่ได้พากย์เยอะแบบอ่าบทเยอะมากอะแต่ว่ารู้สึกเจ็บคอเลยอะพอพากย์แล้วโอ้โหเจ็บคอมาก เพราะว่าเราใช้ช่องเสียงไม่ถูกแล้วเราเราบิดเสียงอะเออเราพากย์ไปด้วยแล้วผมก็ขำตัวเองไปด้วยเพราะเสียงมันแบบมันประหลาดอะมันคือเอเลี่ยนอะเออ
อันนี้มันต้องเรียน
มีครับก็จะมีครูมาสอนถึงที่เลย แล้วก็เรียนกับเขาแล้วเขาก็ เขาก็จะพยายามแบบเค้นเราให้เราให้เรา
อ๋อค่อยๆพยายามแบบเรียนสิ่งไปเรื่อยๆกันมา
ใช่ใช่ครับใช่
เออ
ผมให้เต็มสิบเลย
เออมันใจเข้าไว้
ถ้าจับผมได้ถ้าถ้ารู้ว่าผมพากย์ตัวไหนเนี่ยผม ผมให้รางวัลเลยจริงๆขอรางวัลผมไปได้เลยจริง
โอ้ ละเป็น challenge รางวัลคืออะไรก่อนเออ
ๆอะไรครับ รางวัลคืออะไรเหรอ ก็อยากได้อะไรก็บอกมาเลย
เออ
อะไรนะครับ
บอกได้ทางไหน บอกได้ทางไหน
บอกได้ก็บอกมาเลยเนี่ยเจอกันก็บอกเลย <laughs> อยากได้อะไร
ถ้ามีคนตอบถูกขึ้นมาบ้านพร้อมที่ดินเข้าแล้วนะตรงนี้
เอา
ได้ไหมได้เลยไหม
ได้ได้สิ ได้สิ
เอางั้นฝาก
แสดงว่าโฟร์ทมั่นใจมากเลยว่ายังไงแฟนก็จะจำไม่ได้แน่
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอาละ
เอาละ
พูดเดี๋ยวนี้เลย
ท้าเลยเนี่ยท้าเลย
เออ
เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยท้าเลย
อ่ะถ้างั้นให้ฝากให้แฟนๆมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับมาดูเรื่องดูหนังเรื่องนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับวันที่ สิบเก้า
โอ้ย
มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมทั้ง Soundtrack แล้วก็ภาคไทยเลยครับ
เห็นมี
ความยินดี
ผู้ชายมาแสดงความยินด
เออมีช่อดอก
อ๋
ี
ไม้
อ
แต่รอบนี้ไม่ได้ส่งมาด้วยมาเอง ยังไงรู้ก่อนปะ
ก็ อะไรนะครับ
รู้ก่อนไหม
รู้ก่อนไหม
ไม่รู้ก็ตอนแรกนึกว่าเอ้าอยู่ดีๆมาได้ยังไงมาร่วมงานเดียวกันเหรอก็ไม่ใช่เพราะว่างานนี้มันมันมีเราแค่คนเดียวกับพี่ๆสามคนใช่ไหมแล้วก็เออโผล่มาพร้อมกับดอกไม้
อ่า รอบนี้ดอกทานตะวันอีกแล้วนะ
อะไรนะครับ
ดอกทานตะวันอีกแล้ว
ใช่
หกดอก
คราวนี้หกดอกใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีใช่ไหม ใช่เป็นครับผมก็ดีใจดีใจครับดีใจอยู่แล้ว
เนี่ยตอนแรกที่เราเห็นเขามาเซอร์ไพรส์ไหม
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ตกใจไม่คิดว่าจะมา
เขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมเมื่อกี้
พูดอะไรเหรอครับ ไม่พูดยิ้มยิ้มอย่างเดียว ยิ้ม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 สงสัยเขินมั้ง
เออเขาเขินหรือเราเขิน
เออ ไม่เขาน่าจะเขินเพราะว่าไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้กันเพราะว่ามันแบบ แต่ละคนก็งานแบบยุ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เออพอเขาเสร็จงานปุ๊บเขาก็มาหาก็ดีใจครับดีใจ
แล้วก่อนหน้านี้เราเองก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่
เป็นยังไงตั้งใจไปเลยไหม
ก็ก็ตั้งใจไปครับวันเกิดเพื่อนทั้งทีนะก็เลยแบบ ก็เป็นคนที่เออเราอยากอยาก อยากเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างนี้ในวันเกิดเขาก็ไป
เออวางแผนนานไหม
วางแผนเหรอครับไม่นานก็ก็คือ ก็คือวันนั้นวันเกิดเขาเลยแหละแล้วก็โทรหาว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าอยู่แถว แถวลาดพร้าวบอกได้แหละแถวลาดพร้าวแล้วผมทำงานแถวลาดพร้าวพอดี
อ่าไม่ไกลอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ไกล
อ่ะ
คือลาดพร้าวของเราอ่ะผมก็เข้าใจว่ามัน
อ่ะ เราเราเรากับเขาไม่เท่ากัน
โซนโซนเดียวโซนโซนเดียวกันใช่ป่ะผมก็เอ้ย
อืม
โกหกแล้วบอกว่ายังไงผมก็ไปแล้วผมก็โกหกว่าเออโหไกลไม่ไปไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าลาดพร้าวผมกด ชั่วโมงกว่า
เออต้นลาดพร้าวกับท้ายลาดพร้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วผมก็เอาไงดีวะแต่ว่าก็อยากไปอยากไปหาเขาแล้วก็กดสั่งเค้กใน Grab อ่าใน
อ่าแล้ว
Grab ใช่
อ่า มาแล้วเออ
สั่งเค้กใน Grab ใช่
เออ
Grab Food ครับใช่ก็ใช้โค้ดส่วนลดไปด้วย
อ่า
ใช่แล้วก็สั่งเค้กมา
เป็นไง
ลงปุ๊บแล้วก็ไปส่งให้เขาถึงที่ครับใช่
อ่า อื ม
ไปถึงที่กองไปรอเป็นสองสองสามไปชั่วโมงสองชั่วโมงเลยไปนั่งคุยกับพี่พร้อมเพราะว่าเขาติดซีนอยู่
อ่ะ
เออ
แต่เราตั้งใจจะไป
ตั้งใจตั้งใจไปหา
อีกเรื่องหนึ่งของเราว่าเพิ่งประกาศงาน
เพิ่งประกาศเลย
กาอะไรครับ
ตัวกลางสายแฟชั่น
อ๋อใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เออ เออ เป็นไง
ครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับผมจะมี จะมีอีเวนต์นะครับที่ปารีสนะครับวันที่น่าจะยี่สิบสามและยี่สิบสี่
อืม สี่ยี่สิบ
ใช่ยี่สิบสี่ แต่ว่าก็จะโพสต์ภาพให้แฟนๆได้เห็น
เออ
อยู่เรื่อยๆแหละ
ก็รอแฟนๆดูลุคตั้งแต่สนามบินเลยเนาะ
ใช่รอดูลุคว่าจะมีลุคไหนบ้างครับ ก็วันนี้อ่าก็จะไปเป็นไปดูโชว์ครับที่ที่ปารีสของหลุยส์วิตตองครับ ก็ จะมีพี่ๆอ่าศิลปิน
อ่า
ดังๆเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงของโลกมาด้วย แล้วเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายรูป snap ภาพอะไรเก็บความทรงจำมาฝากพี่ๆด้วยครับ
อ่า เต้นไหมโฟเออตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากมากเลย
เราก็ถือว่าเราจริงๆเราได้ไปเกือบทุกปีเลยเหมือนกันนะ
ใช่
จากหลายๆแบรนด์เนาะ
ครับก็ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาสครับ น้องโฟร์ทครับ
แล้วรอบนี้เราจะมาลุคนี้ด้วยผมทรงนี้
ใช่รอดูลุคเลยครับ
ตรงนี้เรียกเรียกลุคอะไรอ่ะสีนี้
อ่ะ
มันม่วง ตรงนี้
อันนี้เหรอสีเทาแล้ว
เออตอนนี้เป็นสีเทาละเป็นพ่อมันม่วงตัวจริง อ่ะ
ทำสีใหม่
ทำสีใหม่มา
อันนี้คิดว่าก่อนจะไปลงสุดๆแล้ว
ใช่
สุดๆแล้วไหม
ที่อยาก
เออยังมีอีกกี่สีที่เราอยากทำ
อะไรครับ
ที่เราอยาก
ก็ request กันมาได้ถ้าอยากได้สีไหน
เออชมพู
ชมพูใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนในคอนนะ
ได้กำลังคิดอยู่ครับว่าชมพูดีไหม
เออ อ่ะก่อนนั้น
นี่หัวเขียวมัน
คุยคุยกับน้อง
หัวเขียวมัน
อ่า เออ อ่ะก่อนหน้านี้เราเห็นอ่ะมีไปสายมูไปเชียงใหม่
นี่ไง
แม่เป็นไงเออนี่มา
นี่ไง
มา
เออ
เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็วันนั้นเป็นวันที่ผมหยุดพอดี แล้วทีเนี้ย Scarlet Heart เนี่ยเขาจะไปกันอยู่ เขานัดวันกันจะไปกันอยู่ แต่ว่า
พูดได้ใช่ไหมพูดได้จริงเหรอเราพูดได้จริงเหรอ เขานัดกันไปเที่ยวเฉยๆพี่ๆเขานัดกันไปไปเที่ยว
ไม่รู้วัน
เออ
เอาละ
เออ
ขอโทษพี่ๆที่จะไปนะ
เออเออเออ
แต่ว่าเขานัดวันกันจะไปแล้วเขาบอกว่าจะไปวันนี้
อ่า
เออแล้วผมบอกเอ้ยผมไม่ว่างพอดีผมไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็หาวันว่าง
เราบอกอีกว่าเราไปต่างประเทศด้วย
แล้วก็มันได้วันว่างวันหนึ่งพอดี แล้วก็เลยก็เลยไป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 เชียงใหม่
เออ
ใช่
อ๋อเราไปอ่ะเราไปกับแม่เราไปกับแม่
ไปกับแม่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับมา
ก็สนุกไปกับแม่ไปกับน้องสาวแล้วก็มีพี่แล้วก็หลานอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกเอ่อ ดีนะครับดีก็เราก็ไปทำบุญแหละเราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก
อืมหรอ หรอ แล้วเรารู้ไหมว่าด้ายแดงเนี่ยอันนี้เขาขออะไรเรื่องอะไรบ้างเออเขาขอเรื่องอะไร
คือผมรู้สึกว่าการไปทำบุญของผมคือการแบบ อ่า ทำทานแหละรู้สึกว่าไปไปทำทานแล้วก็รู้สึกว่าไปแบบขจัดสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในชีวิตออกจากร่างกายอะไรเงี้ยเออใช่ก็หลวงพ่อก็อาบน้ำมนต์ให้รู้สึกว่าเออก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าเออต่อจากนี้สิ่งไม่ดีจะออกไปจากชีวิตแล้วอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้เราแบบเลือกที่จะไปกับครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมพาครอบครัวไปทำบุญ
ใช่ครับก็สนุกดีครับ สนุกดี
เพราะเราเห็นอาโฟนอาจจะค่อนข้างสนิทกับแม่มากๆเลยล่าสุดเห็นแบบอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยทะเลาะอะไรกัน
โดนไปหนึ่งป้า
ทะเลาะอะไรโดนไปหนึ่งเออโบกไปตะปูบนึงอย่างเงี้ยอะ
คือไม่อยากจะคือไม่อยากจะคุยด้วยแล้วตอนนี้
ไม่อยากไม่อยากจะพูด
ทำไมงอนงอนยาวเหรองอนแม่เหรอ
คือพี่คิดดูผมก็อ่ะผมก็ feel อ่ะผมอยากอยู่กับแม่ผมก็อ้อนแม่เอาหัวไปถูเล่นผมนั่น
อ่า
ป้าบเขาดิ
อ่า
โหพี่มันเจ็บมากนะ พี่ไม่โดนพี่ไม่รู้หรอก
โอ้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ใช่ลูกพี่ไม่รู้
คือมันเจ็บมากแล้วผมก็ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องที่จะควรจะตีหัวลูก
แต่
ที่
ล่าสุดนี่เขามีแจ้งมาว่าแม่ส่งดอกไม้มาง้อนะ
แม่ส่งมา
วันไหน
เอายังไงเอายังไงเอาก่อนไม่เอาลูกไม่ร้องลูกไม่ร้อง
จริงไหมเนี่ย
เออ
ของแม่แม่
ดอกไม้ของแม่
โอ้โห โอ้โห
นี่
ของแม่ของแม่นะจ๊ะ
โอ้โหจะร้องไห้ตายแล้ว เออหายหายโกรธก็ได้หายโกรธก็ได้ เออ
เป็นยังไง
อะไรครับ
เป็นยังไงครับเห็นไหมแม่รักเราที่สุดนะรู้หรือยัง
อะไรครับ เออขอบคุณแม่
อืม
ทำไมไม่มาล่ะ
เขาบอกว่าเขาระบมเขานวดกับตัวแล้ว
ไปนวดตัวแล้วระบม โอเค ดีใจ
คนก็แบบเขาเรียกอะไรชอบความสัมพันธ์ของโฟร์ทกับแม่เป็นอะไรที่แบบน่ารักดี
ใช่ครับ
อยากเล่าหน่อยว่าแบบเรากับแม่เป็นยังไงบ้าง
เรากับแม่เหรอ ก็ ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับที่ที่เห็นในสื่อก็คือตัวจริงของแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแล้วก็แม่ก็ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ตั้งตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าเออก็ ก็ก็ดีเป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูกที่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบแม่ลูกเหมือน ไม่อาจจะไม่เหมือนหลาย ๆ หลาย ๆคู่ที่แบบว่าเออแม่
ไม่ไม่เหมือนหลายๆบ้านเนาะ
เอออะไรเงี้ยแม่ครับแม่ครับอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบเฮ้ยแม่แม่แม่อะไรเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้พูดจาไม่สุภาพนะแค่แบบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยกับแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วเล่นอะไรเงี้ยตตลอดอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็เป็น feel นี้ ใช่
เอออยากบอกอะไรแม่ไหมเออแม่ส่งดอกไม้มาให้แล้ววันเนี้ย
ฮะ
อยากบอก
อยากบอกอะไรแม่ไหม
ไม่บอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เงินค่าดอกไม้คือเงินผม
อาจจะเงินแม่ที่แม่ทำงานอื่นมาก็ได้ลูกแม่แม่ได้รับของมากมายจาก TikTok
เฮ้ยก็จริง ขอบคุณแล้วกัน หายงอนก็ได้
เราเขินอ่ะ
อะไรนะ
เราเขินอ่ะ
ไม่เขินไม่เขิน
เราน้ำตาเรามาเหมือนกันนะน้ำตาเรามาเหมือนกันนะ
ซ้ำตาเลย โอ้โหมั่วซั่ว
มาโอเคโอเคเอาเท่านี้แล้วกันครับมาอ่ะถ้างั้นอ่ะให้อีกสักรอบแล้วกันฝากให้แฟนๆหน่อย
ครับผมฝากนะครับผม Disney and Pixar Elio ด้วยนะครับ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็มาดูที่ เอส เอฟ Cinema เลยครับทุกสาขาเลยครับ ดูทั้งแบบ Soundtrack นะครับ แล้วก็แบบพากย์ไทยเลยถ้าพากย์ใจพากย์ไทยเนี่ยก็จะเจอโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ เป็นตัว Secret ในเรื่องนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆนักพากย์นะครับ แล้วก็น้องๆด้วย น้องๆนักพากย์ด้วยของเรื่องนี้ครับ ก็มาฟังกันครับว่าจะเป็นยังไงครับเจอกัน
โอเคเรียบร้อยค่ะ insert ลูกค่ะ insert
เออ
ภาพนิ่งเนี่ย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 เอาละเนี่ย
โกรธอะไรผมอ่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ ภาพนิ่ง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 ได้ไหมอ่ะภาพนิ่งแบบที่แปลว่านิ่งอ่ะ อ่า เนี่ย ขอแบบพอดีพอดีอะลูก ถือหน่อยก็ถือน้องหน่อย